รถ Honda Accord รุ่นปี 2026 เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลาง Mid-Size Sedan ที่ Honda ยังคงพัฒนาต่อยอดความเชื่อถือได้ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยในปี 2026 นี้ Accord มากับการปรับปรุงที่สำคัญด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความคุ้มค่าโดยยังคงโครงสร้างหลักแบบไม่เปลี่ยนแปลงมากจากรุ่นก่อนหน้า แต่มีการติดตั้งฟีเจอร์ที่มากขึ้นในทุกระดับรุ่นเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางทางไกล ในภาพรวม Accord 2026 คือการยกระดับซีดานยอดนิยมให้ทันสมัยและใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับครอบครัว คนทำงานและผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ Car and Driver สเปคพื้นฐานของ Honda Accord 2026 เริ่มจากตัวถังแบบซีดาน 4 ประตูรองรับผู้โดยสาร 5 คนขนาดตัวถังมีความยาวและความกว้างที่ใหญ่มากพอสำหรับใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน โดยยังคงเอกลักษณ์ความสง่างามแบบซีดานคลาสสิก Honda ผลิตรถรุ่นนี้ในโรงงานหลักรวมถึงมีแผนจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลก รถมาพร้อมสีตัวถังหลากหลาย เช่น Crystal Black Pearl Lunar Silver Metallic Modern Steel Metallic Platinum White Pearl และ Radiant Red Metallic ให้เลือกตามสไตล์ผู้ขับขี่ Motowealer ในด้านเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง Accord 2026 มีตัวเลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบและไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซินเป็นแบบ 1.5 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังราว 192 แรงม้า และแรงบิดประมาณเท่ากันส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งเหมาะกับการขับขี่ทั่วไปใช้ในเมืองหรือเดินทางไกลอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับรุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 204 แรงม้า ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราการประหยัดน้ำมันและแรงบิดในช่วงกลางที่ดีขึ้น honda.ridecar.com อัตราการประหยัดพลังงานของ Accord 2026 ยังคงเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่เหมาะกับการใช้งานเป็นรถครอบครัวหรือขับในเมืองทำให้อัตราการใช้เชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยอยู่ในระดับสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาพอสมควร รุ่นเครื่องยนต์เบนซินโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 29 mpg ในเมืองและ 37 mpg บนทางหลวงส่วนรุ่นไฮบริดสามารถไปถึงเกือบ 48-51 mpg ขึ้นอยู่กับรูปแบบล้อและสภาพการขับขี่ ซึ่งตัวเลขนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงได้ชัดเจนสำหรับคนขับที่ใช้รถอย่างต่อเนื่อง Car and Driver ในด้านเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารและความบันเทิง Honda Accord 2026 มีการอัปเกรดระบบ Infotainment ที่สำคัญหน้าจอสัมผัสมาตรฐานขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โดยรุ่นพื้นฐานได้หน้าจอขนาด 9.0 นิ้วเป็นมาตรฐานพร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ซึ่งทำให้การเชื่อมต่อและใช้งานง่ายขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าที่ต้องเสียบสาย car.com นอกจากนี้ Accord ยังสามารถติดตั้งระบบหน้าจอขนาดใหญ่กว่านั้นในรุ่นที่สูงขึ้น เช่นหน้าจอ 12.3 นิ้ว หรือ 15 นิ้วในบางตลาด ที่รวมระบบนำทางในตัวและแอปต่างๆ ไว้อย่างครบถ้วนใช้งานร่วมกับระบบ Google Built-in เพื่อให้การนำทางและคำสั่งเสียงทำงานได้อย่างราบรื่นในทุกสถานการณ์ ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่มีให้ในรุ่นสูง เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน carsnapshot.com เรื่องความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Honda ให้ความสำคัญมากใน Accord 2026 เห็นได้จากการติดตั้งชุดเทคโนโลยี Honda Sensing เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นซึ่งรวมถึงระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วแบบปรับระยะอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบแจ้งเตือน ป้ายจราจร Traffic Sign Recognition และระบบช่วยจราจรติดขัด Traffic Jam Assist ซึ่งช่วยลดความตึงเครียดระหว่างการขับขี่จริงบนถนนที่คับคั่ง car.com Honda ยังเสริมระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันที่ล้ำสมัย เช่นระบบเตือนความเมื่อยล้าผู้ขับด้วยกล้องตรวจจับการละสายตา ระบบแจ้งเตือนที่นั่งด้านหลังเพื่อป้องกันการลืมเด็กหรือสัตว์เลี้ยงในรถ และระบบไฟเตือนภายในเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้โครงสร้างตัวถังใช้เทคโนโลยี Advanced Compatibility Engineering ACE ที่ช่วยกระจายแรงกระแทกเพื่อเพิ่มการปกป้องผู้โดยสารในเหตุการณ์ชนด้านหน้าและด้านข้าง My Honda การออกแบบภายนอกของ Honda Accord 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของซีดานที่มีเส้นสายเรียบหรู พร้อมการออกแบบไฟหน้าแบบ LED ที่ทันสมัยไฟท้าย LED และกันชนหน้าที่โดดเด่น ซึ่งให้ทั้งความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน โดยรุ่นย่อยบางรุ่นอาจมีการตกแต่งพิเศษ เช่นทริมสีดำรอบคันเพื่อเพิ่มความดุดันและความสปอร์ตมากขึ้น News Guru ในเรื่องราคาและระดับรุ่น Trim Level สำหรับตลาดสหรัฐอเมริกา Accord 2026 มีหลายรุ่นย่อยเริ่มจากรุ่นพื้นฐาน LX และ SE จนถึงรุ่นสูงสุดอย่าง Touring ซึ่งรุ่นเริ่มต้นมีราคาจำหน่ายตั้งแต่ประมาณ 29,590 ดอลลาร์ไปจนถึงราว 40,645 ดอลลาร์ ยังไม่รวมภาษีหรือค่าจัดส่ง โดยรุ่นไฮบริดมักจะมีราคาเริ่มต้นสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาเล็กน้อย แต่ให้ความคุ้มค่าในด้านอัตราการประหยัดน้ำมันและอุปกรณ์มาตรฐานที่มากกว่า Car and Driver สำหรับบางตลาดเช่นประเทศไทยราคาของ Honda Accord 2026 คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 124,000 บาท หรือประมาณ 32,000 ดอลลาร์ ซึ่งทำให้สถานะของ Accord ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหาซีดานหรูระดับกลางที่ครบทั้งด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน C Caprice สรุปภาพรวม Honda Accord 2026 ยังคงเป็นตัวแทนของซีดานขนาดกลางที่ครบทุกด้านสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยช่วงล่างที่นุ่มนวลการตอบสนองเครื่องยนต์ที่ดีเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารที่ล้ำสมัย อัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม และระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่ครบถ้วนทำให้ Accord 2026 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับทั้งครอบครัว คนทำงานที่เดินทางทุกวัน และผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่น่าเชื่อถือพร้อมอุปกรณ์ครบในราคาไม่แพงเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา Good Housekeeping หากคุณต้องการสเปคแบบเชิงลึกในระดับตัวเลขทางเทคนิคประเภทแรงม้า แรงบิดอัตราเร่งหรือรายละเอียดเพิ่มเติมตามตลาดเฉพาะ เช่นไทยหรือต่างประเทศบอกได้เลยว่าฉันสามารถจัดให้ตามต้องการได้ครับ